สวัสดีครับท่านผู้ชมและนี่เราก็อยู่กันในเกม Stranded Deep อี พี ที่ สาม กันแล้วนะฮะ วันนี้เราก็มาอยู่ณ save ใหม่นะครับผมพูดง่ายๆก็คือเริ่มเกมใหม่นั่นแหละ ที่ต้องเริ่มเกมใหม่นี่ก็เพราะว่าใน อี พี ที่แล้วเราตายไปนะ ตายไปแล้วผมก็นึกว่ามันจะเกิดขึ้นมาเหมือนเกมอื่นๆไง ตายแล้วเกิดอย่างเงี้ย แต่สำหรับเกมนี้เกมนี้บอกมอยมอยมอยตายแล้วตายเลยเกิดไม่ได้ โอ้โหจบเลยได้เล่นใหม่แม่งเอ้ยเอาเป็นว่าหลังจาก อี พี นี้ไปจะเป็น อี พี ที่จริงจังแล้วนะ ถ้า อี พี ไหนที่ผมตายก็คือ อี พี นั่นแหละคือ อี พี จบ โอเคไหมตายก็คือจบเลย นี่ผมก็รู้การทำงานของมันแล้วนะ ไอตัวเนี้ยเครื่องกรองน้ำเนี่ย คือมันต้องใช้ใบเนี่ยก็ไม่รู้มันใช้หลักการอะไรของมันนี่ถ้าผมติดเกาะจริงๆเนี่ยผมเอาใบเนี่ยไปใส่ผมจะได้กินน้ำใช่ไหมคือก็โคตรเท่ไปเลย ไม่รู้มันใช้หลักการอะไรของมัน หรือมันทำได้จริงก็ไม่รู้นะ โอเค แต่วันนี้เราจะมาสร้างบ้าน แต่ผมขอตัดไม้แป๊บหนึ่งก็แล้วกันนะ เดี๋ยวเดี๋ยวผมมีอะไรให้ดูเว้ย มันมีแร่อะไรบางอย่างล็อก มันล็อกอยู่ มันน่าจะต้องใช้ pickaxe ในการขุด แต่ผมไม่รู้มันคืออะไร น่าจะเป็นเหล็กนะ เออ ตัดไม้ก่อนเดี๋ยวเราจะสร้างบ้านกันฮะวันนี้ ต้นมะพร้าวก็สามารถทำเป็นไม้เล็กๆอย่างนี้ได้นะ โอเค อันนี้ต้องขุดไว้เลยเพราะว่ามันไม่ค่อยมี ขุดไว้แต่มันจะได้เกิดขึ้นมาใหม่อะไรประมาณเนี้ย ต้นมะพร้าวต้นเล็กๆไม่อยากตัดมันเท่าไหร่เพราะว่ามัน เอาไปกินลูกมันนะนะ <laughs> ต้นไม้หมดต้น เอ้ยอะไรกูดิอ่ะต้องไปตัดต้นใหม่ละไอ้ต้องไปเกาะใหม่ละน่าจะไม่พอวะค้อนเราอยู่ไหนวะถ้าไม่มีค้อนก็ สร้างบ้านไม่ได้นี่ไงนี่ไงโอเคนี่แหละ คือสิ่งที่จำเป็นในการสร้างบ้านของเราโอเคเราจะสร้างบ้านเป็นบ้านเลเวลหนึ่งกากๆก่อนแล้วกัน มาสร้างสูงไม่ได้หรอวะ มาสร้างสูงขนาดนั้นไม่ได้วะงั้นประมาณนี้ป่ะเอาแบบให้มันกันแดดด้วย เออเราวางให้เป็นอย่างนี้ไปก่อนแล้วค่อยมาเพิ่มเติมทีหลังนี่อย่างเท่โอ้บ้านอะไรวะเนี่ยไม้ไม่พอโอ้โหต้องไปตัดไม้เบื่อจริงๆการตัดไม้เนี่ย แต่ผมจะเก็บไปเป็นท่อนอย่างนี้แหละ เราไม่มีเวลาฮะเดี๋ยวพวกนี้ไม่ฆ่าหรอก เดี๋ยวค่อยไปฟันเพิ่มอีกทีหลัง ตอนถึงเกาะแล้ว โอเคมาถึงแล้วมาถึงแล้วลากแพขึ้นมาก่อนแต่มันลอยไปไกลเอาไม้มา เราต้องหั่นไม้ก่อน ผมจะเอามาประมาณสามคูณสามอย่างนี้เอ้ยมันวางไม่ได้ชิบหายแล้วไงทำไมเนี่ยหรือผิดด้านยังไงมันวางข้างๆไม่ได้วะทำไมวะมันน่าจะติดติดของหรือเปล่าวะนะลองลากของออกดูก่อน นี่ไงเออใช่ติดติดมันติดมันติดอืมตรงนี้วางได้ สูงยังวะตรงนี้ พี่ได้ได้ได้ แต่ว่า หาเรื่องมัน วางยากจังวะ เออ ได้อีกทีหนึ่ง กินน้ำก่อนน้ำ อืม สดชื่น กินทั้งหมดเลย เดี๋ยวมันก็มาอีก กินอาหาร อ่า เนื้อปูเนี่ย เอา กินเยอะเกินไปอ่ะ กินเยอะเกินก็อ้วกอีก แม่งเอ้ย เกมนี้ เล่นยากจริงๆ โอเค ผมจะเอาประมาณสามคูณสามนะ สามคูณสามก็สร้างมาฝั่งนี้อีก ฝั่งนี้มันติดอะไรวะ ไม่มีอะไรให้ติด อ๋อ ติดสังสี สังสีออกไปก่อน นี่ ได้แล้ว อ้าว ไม่ได้ ทำไมอ่ะ น่าจะติดในเครื่องนี้ป่ะ เออ นี่ไง ได้ละ ได้ละ เออ เอาอีกแล้ว สเต็ปการวาง โอเค เฮ้ย จะขอตัดต้นนี้ก่อนแล้วกันเนี่ย ไอ้ต้นเนี่ยมันจะขึ้นมาเรื่อยๆเว้ย ประมาณสองวันมันก็ขึ้นละ สองวันในเกมมันนะ สร้างกันต่อเลย เนี่ย สามคูณสามพอละ ต่อไปเราก็ ไม่ได้วะ เคลียร์ของก่อน นี่ไงได้ละ โอ้โห นี่ สเต็ป มันต้องมีสเต็ป โอเค เราได้บันไดแล้วฮะ ทำทางขึ้นทางไหนดีวะ ที่มันแบบดีๆหน่อยทางนี้ปะ นี่แหละ ทางนี้น่าจะดีสุดละ เฮ้ย แต่ผมจะวางไอ้เนี่ย ไอ้สูงๆเนี่ยเป็นเหลี่ยมตรงมุมก่อนดีกว่าวะ เนี่ย แค่สองฝั่งอย่างเงี้ย ส่วนตรงกลางก็เอาเป็น เหมือนหน้าต่าง บันไดเราอยู่ไหนวะ บันไดอยู่ฝั่งนี้ โอเค อย่าวางผิดแล้วกัน เอ้า ไม้ไม่พอ ซะงั้น โอเค ตอนนี้ผมก็ไปฟาร์มมาแล้ว จบคลิปนี้ผมต้องไปฟาร์มมาไว้เยอะๆแล้วว่ะ จริงๆแม่ง มันเกิดไม่ทันอะก่อนเนี้ย โอเค เดี๋ยวเรามาสร้างกันต่อเลย ตรงนี้มีไม้เป็นกองเลยฮะ โอเค ครบแล้วนี่ เหลือหลังคา ก็ประตูแค่นั้นจบเสร็จ โอเค เสร็จไปเกือบครึ่งหลังแล้ว เหลือหลังคาอีกสอง จะไปตัดต้นไม้แถวนี้แหละ ตอนนี้ขอนอนก่อน นี่อันนี้มาอีกอะ ประมาณสองวันนะมันจะมา เราก็ตัดไว้นะ ตัดไว้ แต่ต้นมะพร้าวเมื่อไหร่มันจะเกิดวะเนี่ย หรือมันไม่เกิดแล้ววะ วางดูสิ เหลือประตูห้าประตูไหนวะ ประตูใช้สามอันพอดีเลยวะ หรือจะใช้อันนี้ดี จะได้ไม่เปลือง ขอดูประตูกันใช้เกียร์ประตูใช้สี่ต้องใช้เชือกด้วย งั้นเอาอันนี้แหละ เดี๋ยวประตูค่อยไปใส่ทีหลังแล้วกัน ใส่โครงประตูกัน นี่ นี่ไง พอดีเลย สมบูรณ์แบบ ประตูไม่ต้องทุบใช่ไหม โอเค สมบูรณ์แบบบ้านของเรา เปิดประตูมันต้องกดค้างอ่ะ ว้าว โคตรสวยเลย